โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็จะมาเล่น Blox Fruits กันนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วนะ แต่ว่า นะ ผมคิดว่านะผมจะ เอ่อฟาร์มมัตตลิกิต้าบุ๊กดีหรือว่าอืมทำ quest ของโลกทำ quest ของโลกหนึ่งให้เสร็จทั้งหมด ผมว่ามาทำ quest ของโลกหนึ่งให้เสร็จทั้งหมดกันดีกว่า มา คอนเทนต์มั่วๆคนของผมนะครับไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วแหละ เอ้าไม่ warp อ่ะ ตึงเกินนี้ก็เลยไม่ warp กำลัง teleport กลับไป เร็วๆรีบ teleport ดีช้าว่ะ มาแล้วครับอย่างแรกเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เออแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ มา อ้าว แล้วเดียวจอดเลยเหรอ เพื่อนเพื่อน ไปละ เอาเหลือตัวหนึ่ง ดูสิตัวไหนเอ่ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นเกาะลิงจักจักรักจริงๆครับไปกันเลย ก็ easy boy นะครับทุกคนแล้วก็ Call of Duty เมื่อวานนะครับคือ แบบว่าเช้านี้ผมก็ได้เล่น Call of อีกรอบแล้วแหละ คือผมอยู่กับดิวใช่ไหมและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นภูรีกับกี้แล้วก็น้องของกี้นะครับ สองสามสามคนยังแพ้เออ ไม่แพ้ได้ยังไงล่ะที่ผมเก่ง ผมบอกคำเดียวว่างานนี้นี่เกือบจะตัดเพื่อนกันแล้วนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ คุณภาพกราฟิก ทำไมมันเปิดบ่ได้วะนี่ อะไร ความโปร่งใส โหแล้วติดลิขสิทธิ์ขึ้นมานี่ชิบหาย นะครับทุกคน ให้เตาขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีนะ ไป อย่างน้อยก็ยังได้ยินเสียง มาทุกคน วิ่ พุ่งไปเลยไว้ มาทุกคนมารับ quest ตี monkey มาลิลิง monkey ใช่ไหม มาไม่มีใครกลัวเว้ย มันแค่ลิงจักจักรักจริงๆ แค่นี้ก็ตายแล้วแล้วทำอะไรอีก Easy boy ต้องเอ่ยคำว่า easy ออกมา อะไรครับเนี่ยนั้น อุ๊ย ขอโทษ เผลอมือลั่น หนีไม่ตาย กีตาร์บุ๊กแล้วก็ damage เบาโอ้ มันสู้เคียวไม่ได้เลย เคียวก็ damage แรงแรง ของระดับสีแดงอะเนาะ มารับ quest ต่อไป ตีกอริลล่านะครับผม ไป รับแล้วก็ไปกันเลยวิเร็ว ช่วงนี้นะครับผมก็จะไม่ค่อยเล่นเบสบอลเท่าไหร่เพราะผมเกลียดนะครับผมไม่ค่อยชอบเบสบอล ไม่ต้องตี เอาเฮ้ย โอ้จะแกล้งเขา มาเลยช่วย ตาย เดี๋ยวมันก็เกิดเองแหละ เออ เดี๋ยวผมปลุกให้มันเกิดเอง quest ต่อไปก็เป็นมันแล้วนี่หว่าช่างเถอะ มันเกิดเร็วที่สุดละ เร็ว เร็วที่สุด ใครเร็วที่สุดนายไง นายมันชั่ว แต่เร็วมาก ทำ quest เสร็จแล้วได้เงินมาด้วย กอริลล่าก็เกิดนะครับทุกคน เฮ้ยแชงเกิดปะวะ อุ้ยเกิดทุกคน ขออนุญาตตีนะครับ มาแชง ไอแฉงคูด จะมากเกิน ไปแล้ว เอาตายแล้วโอ้ยง่ายๆเป็นการตีแชงที่ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย ไม่สุ่มครับสุ่มแล้วได้ผลเกลือ ปึ๊บ มาต่อไปก็เป็น กอริลล่าคิง ราชากอริลล่า วิ ยิงใครขอโทษนะ แต่ว่ามันตายห่าไปแล้ว อันนี้ก็ลิงใครก็ไม่รู้ ปล่อยทิ้งไว้ฆ่าแม่ง ระหว่างนี้ก็ฆ่ากอริลล่าเล่นไป ล่าสุดมีการฆ่ากอริลล่าเล่น ปุ๊บปุ๊บปับปับปับ ฆ่ากอริลล่าเล่น สะใจโว้ย เอาเป็นว่าเราตัดไปตอนกอริลล่าเกิดแล้วกันนะครับเอ้ย เออกอริลล่าคิง ทุกคนครับเมื่อกี้ผมหยุดคลิปไปแป๊บเดียวมันก็เกิดละ จะเกิดอะไรตอนนี้วะไอ้หนุ่ม กำลังจะเก็บกล่องได้ยินเสียงมันเกิดอะ โอ้หยุดดิ มันเก่งเลย ต่อยหมัดเดียวก็จบแล้วนี่ ตาย ขอกล่องก่อน โอเค ต่อไปก็เป็นเกาะบาร์กี้เนาะ ลุยกันเลย หุยเหล่หุย ไปกันเลย ไปกันเลย มังกรทอง มังกรทอง มีเงินมีทองใช้ตลอดปี ไหนดูซิเราจะมาปรับการตั้งค่ากันนิดหน่อย ปรับไม่ได้ เอา ผมทำอะไรลงไป นี่ไง เอา นู่นอยู่นู่น โอ้ย ไปทุกคน พุ่งไปเลย พุ่งหมดเขาไม่สนลูกใคร เงี้ยเงี้ย พุ่งหมดไม่สนลูกใคร quest แรกก็คือตีโจรสลัดกระจอกกระจอกนะครับ อ่ะ รับเลย โจรสลัดนี่เขาชอบกินสลัดใช่ไหม เออ มุกฮาจะดัด เฮ้ย ทีเดียวไม่ตายว่ะ อ้าว เมื่อกี้สองทีไง ตายไป แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา มาฆ่าตรงนี้เลย แตก โอ้ easy boy ตาย quest เสร็จ ต่อไปตีกับวัยรุ่นค้อนนะครับ วัยรุ่นคร้อน เอาค้อนทุบคนอื่นเขานิสัยไม่ดีมาก เดี๋ยวมึงนะ อืม เหมือนว่าเราจะไม่มีค้อนด้วยอะสิ ก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อหรอกมันเปลืองเงินนะครับ เงินเหลือยี่สิบหกล้านแล้ว ไม่ตายเว้ย โคตรเวอร์ไม่ตาย งั้นก็ตายไปดิ ไม่ตายงั้นก็ตายไปเลย ป๊อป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  ตายไป สะใจเว้ย เอาตาย เอาตาย ไม่ตายเว้ย อะไรวะหน้า ตายไปเถอะ ต่อไปก็บากี เกิดไม่เกิดด้วย บากี้นี่จัดเต็มไปเลย นะ บ๊อบบี้ ไม่เป็นการเสียลิขสิทธิ์ สิทธิ์ลิขสิทธิ์ มา ไป นี่ในสนุกนะ อ้าว เฮ้ย หายไปเลยว่ะ เอาอยู่นี่ น่าจะสนุกกับการเล่นนั่นน่ะ หายไปเลยดูดิ นู่นเลย มาดิ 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 ดูความกีตาร์บุ๊กด้วย มาดิ มึงจะเข้ามา สี่กับสี่กับพันอะไรวะ โคตรกังเลย มาดิ เฮ้ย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 อุตส่าห์หลบละ เอาไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนุ่มจีนแดงเฮ้ย มาดิ ตาย โอ้โห ความชำนาญแทบไม่เพิ่มเลย ต่อจากเกาะ เอ่อ นี้ ต่อจากเกาะบาร์กี้แล้วก็ เกาะทะเลทราย ไปกันเลย เกือบจำไม่ได้แล้วว่าเกาะอะไรต่อ หลังจากที่ไม่ได้อยู่โลกหนึ่งนานนะครับ อืม ผลผีถาวรเหรอ เออแต่บลื้อนี่ ผ่านพลื้อนี่ผ่านพลื้อ มารับเควสกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวค่าแป๊บเดียวก็เสร็จละ ไม่ต้องรอให้มันยาวนาน สุดท้ายเขาก็ไม่กลับมาหาเองหรอก โอ้โห เจ็บจี๊ด คำคมบ้าเลยวะเนี่ย ไม่มีคำคมหรอกเจ็บจี๊ด ความรักเหมือนฝรั่งแรกๆก็หวาน แต่พอหลังๆไปมันก็จืดนะครับ อืม มา เลิกเล่นแต่คำคมได้แล้ว วันๆไม่ทำงานทำการเล่นแต่คำคม ดู ปิวไปนู่นเลย มัวแต่ตีลังกาเล่น มันไม่ทำงานทำการ โดนแม่สั่งสอนไปน้อง เองก็โดนแม่คุมกำเนิดหรอก มาเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ไปเลย ตอนนี้อยากโดนแม่คุมกำเนิดแล้วนี่ เฮ้ย ของดำ ขออนุญาตเก็บนะครับ มาดี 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 ตายหมดยัง หมดละ โอเค ไป โคตร easy easy จนไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นโพรงกระดูกผีกระดูก เงาวิญญาณลอย อ้าว แล้วตายหมดเลยเหรอ อ๋อ ยังไม่ตายหมด อืม ก็ว่าอยู่ ทำไมมันเหลือ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ผมอยากลองอะไรบางอย่าง เอาช่างไม่ต้องลองละ โอเค เสร็จสมบูรณ์ต่อไปก็ เกาะน้ำแข็งนะครับทุกคน ก็แน่นอนว่าว้าไปเลย อันนี้ แสดงมันต้องอยู่ตรงนู้น ใช่ปะวะแล้วทำไมมันไม่โหลดให้ผมเลยนี่ จะรู้ทางไหมนี่ โอเค รู้ทางอยู่ รู้ทางอยู่ทุกคน มันจะครบไปไว้ในโลกหนึ่งวันนี้นี่ น่าจะไม่ครบนะครับทุกคน ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมทำอีกแน่นอน อืม ทำอีกแน่นอน มีคอนเทนต์ทำละ เออ แล้วก็โลกสองโลกสามไปเลยเนาะ เออ มันจะได้แบบ ไม่รีบจบไวเกินไปนะครับ ปึ๊บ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  มารับ quest กันเถอะ snow อะไรเนี่ย snow อะไรไม่รู้ snow bandit เฮ้ย ใครมันเอาไอ้นี่มาเนี่ย ไม่คือแล้วผมตีมันเลือดไม่ลดด้วยอ่ะ ใครมันไปลากมาวะเนี่ย ไปลากมาทำนี่ ลงมาฆ่าเหรอ อืม อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันมีคนตีเยตีป่ะ แจกไปเลยดิครับ ได้เลยเยติ ไหนมา มาเพื่อ มันไม่จำเป็นสำหรับเราหรอกนะ เสร็จเรียบร้อย มาต่อไปก็ Snowman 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 เฮ้ย วัยรุ่นเปิด พี วี พี ว่ะ อ๋อ ไม่ได้เปิด พี วี พี อันนั้น teleport นึกว่าจะ ก็นึกว่าจะเปิดโถ เปิดทีนี่บันเทิงเลย บันเทิงช่วงข่าว มาดิ มีมนุษย์หิมะอยากต่อยวะ ห้าวเหรอ ห้าวก็มาดิ มาดิ เอา หาย เอานู่น เต็มคาราเบล เก็บเวล ถือว่าได้เงินมาในตัวนะครับ ฟาร์มเงินไปในตัวเลย แล้วก็ไปก็เยตินะครับ ผมว่าเราน่าจะฟาร์มได้ถึงแค่เกาะ เกาะนี้แหละ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปต่อกันที่เกาะนู้นนะครับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะของทหารเรือแหละทุกคน เออ ปิ้ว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  บาเดี๋ยวรอเยติเกิดด้วยนี่แหละ ให้มันสูงไป มันสูงกว้างๆเราไม่ใช่ผลพาแล้วเพราะว่าทีแรกผมก็ไปซื้อฟีนิกซ์มานะครับ แล้วก็ ตัดสินใจมากิน ผลเอ่อ เมิร์กมาเหมือนเดิมนะครับก็เสียดายผลพาพอสมควรนะครับทุกคน แต่มันก็ต้องจำใจนะครับ เราตัดไปตอนมันเกิดเลยกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้มันก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เกือบจะรอละ ก็อันเอา ตันเล่นเหรอวายวายกระจอก easy boy มาทุกคนมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะสวัสดีครับ